เล็กเล็กๆสวยๆงามๆนะคะอันเนี้ยสีม่วงนะคะเออชื่อสมชื่อเลยน้องชื่อม่วงมณีนะคะม่วงมณีเป็นดอกไม้แห่งรักบริสุทธิ์นะคะความหมายท่านผู้ชมค่ะน้องชื่อม่วงมณี แทนเป็นดอกไม้แห่งรักบริสุทธิ์และความซื่อสัตย์ว้าวมีความรักนะคะเอาดอกไม้นี้ไปมอบให้กับคนรักรักที่บริสุทธิ์นะคะและเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ความหมายของน้องเนี่ยนะพาชมนะคะน้องชื่อ ม่วงมณีนะคะสมชื่อเลยเป็นสีม่วงนะคะเนี่ยอุ้ยสีม่วงสีม่วงคลิปนี้นำเสนอดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้สีม่วงนะคะเดี๋ยวจะพาชมตะกร้าเล็กๆเอ่อดอกเนาะก็จะเป็นดอกมีก้านยาวๆก้านยาวๆนะคะแล้วก็มีมีดอกออกมาเป็นช่อเป็นช่อขึ้นมานะคะเนี่ยตามที่ชี้ให้ดูดูดูตรงนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะคุลิกาจะพาชมนะคะก้านยาวๆกับปลายก็จะบานตรงตรงปลายหน่อยนึงเป็นกลีบเนาะนู่นไปตรงนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นชื่อของน้องชื่อม่วงมณีนะคะท่านผู้ชมมีอยู่ในตรงนี้ไม่เยอะนะคะมีอยู่ประมาณกี่กระถางเจ็ดสิบกว่าประมาณสิบกระถางนั่นเองนะคะ เนี่ยพาชมดอกม่วงมณีนะคะโอ้เขาความหมายดีมากเลย แทนเป็นดอกไม้แห่งรักบริสุทธิ์นะคะอ่ารักบริสุทธิ์เนี่ยคือคือแบบรักจริงใจรักไม่หวังสิ่งตอบแทนรักมีแต่ให้ก็คือความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะคะและก็มีความซื่อสัตย์ในตัวด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นความหมายที่ดีมากเลยนะคะสำหรับดอกไม้ม่วงมณีนะคะสมชื่อเลยชื่อของน้อง สีม่วงม่วงมณีเอ่อต้นนี้จะมีดอกเยอะนะคะนี่อ่ะคุริการนำเสนอนะคะนี่ม่วงมณีนะคะทุกคน สวยนะคะเนี่ยเป็นดอกเล็กๆแต่มีความสวยนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมอีก อีกอันหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 โอ้อันนี้ อันนี้ก็ทั่วๆไปนะคะเนี่ย นี่เอามาชมมาชมอีกดอกหนึ่งนะคะนี่ดอกนี้นะคะอุ้ย นี่ของน้องนะน้องชื่ออะไรดอกเบอร์นีย่านะคะชมพูแซมขาวน้องชื่อเบอร์นีย่ามีชมพูลายๆนะชมพูแซมขาวนะคะอันเนี้ย น้องชื่อเบอร์นีย่ากระถาง <laughs> เออน่ารักน่ารักดีเนาะเนี่ยนะอ่ะพาชมเบอร์นีย่านะคะคลิปนี้ก็พาชมดอกไม้นะคะนี่น้องชื่อเบอร์นีย่านะคะ ชมดอกไม้นะคะทุกคน ชมดอกไม้ค่ะ อันเนี้ย เอา เรา ดอกไม้ค่ะ เอ้าเจออีกแล้ว อันนี้เจอบ่อยนะคะ พบกันอีกแล้วเทียนหยดสีม่วงนะคะ นี่เทียนหยดสีม่วงค่ะ สวยงามมากเลย อันนี้เราจะเจอประจำคุณประจำเนาะคะ สวยงาม และก็ต้นโกศล ถิ่นกำเนิดอินเดียออสเตรเลียนะคะ สายพันธุ์เนี้ย โกศลถิ่นกำเนิด ถิ่นกำเนิดอินเดียออสเตรเลียนะคะ โกศลสายพันธุ์นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุก โฆษณา คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ